สวัสดีครับชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ ห้าดี ตลาด เอ ซี พลาซ่าสายไหมครับคุณลูกค้า วันนี้ขอพาคุณลูกค้ามาชมรีวิว พรมหนัง ห้าดี หกดี เจ็ดดี ใน Honda HRV EHEV ปี สองพันยี่สิบสอง ครับลูกค้าป้ายแดงๆสดๆร้อนๆครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าทางร้านขายดีมากกับรถรุ่นนี้นะครับ Honda HRV EHEV ปี สองพันยี่สิบสอง ครับคุณลูกค้า วันนี้ลูกค้ามาติดตั้งพรมหนังเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีทองหรือสีครีมนะครับ ภายในเป็นโทนดำทั้งหมดสำหรับ Honda HRV EHEV ตัวนี้นะครับ ภายในเป็นโทนดำทั้งหมดนะครับ ลูกค้า ให้คุณลูกค้าดูความละเอียดก่อนนะครับนะฮะคุณลูกค้าที่ซื้อไปติดตั้งเองเวลาปูแล้วเป็นแบบนี้ไหมครับ สังเกตไหมครับ เวลาเราไปคุยกับคนขายหรือว่าเราถามกับคนขายเนี่ย คนขายทุกคนจะพูดเป็นคำเดียวกัน จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ติดตั้งง่ายครับ ปูยะปูไม่ยากครับ เอาไปวางวางแล้วก็ เสร็จเลย จะพูดอย่างนี้หมดครับ เพราะอะไรครับ ถ้าเขาบอกว่าปูยาก ลูกค้าซื้อไปปูเอง ลูกค้าไม่ซื้อแน่นอนครับ ฉะนั้นคนขายทุกคนจะพูดเสียงเดียวกันครับ ติดตั้งง่ายครับ งานเข้ารูปอยู่แล้ว เอาไปปูเอาไปวางวางครับ จัดให้เข้ารูปหน่อยก็เสร็จเรียบร้อยครับ อ่า แล้วลูกค้ากลับเรียนลูกค้าที่เคยซื้อไปติดตั้ง ผมฝากคอมเมนต์หน่อยว่า เป็นยังไงครับ ติดตั้งยากไหม เหนื่อยไหม เข้ารูปไหม ฉะนั้นเราเสียเงินแล้วครับ คุณลูกค้านะครับ เราจ่ายเงินแล้ว เราให้ช่างเขาติดตั้งให้ดีกว่านะครับ เสียเงินแล้วไม่ต้องเหนื่อยครับ คุณลูกค้า Honda HRV EHEV นะครับ มาใช้บริการผมครับ ติดตั้งฟรีไม่มีค่าแรงไม่บวกเพิ่มครับ คุณลูกค้า พรมหนังสีดำเดินด้ายสีครีม นี่คือคุณภาพหนังที่คุณลูกค้าจะได้รับหลังจากที่สั่งซื้อพรมหนังกับทางร้านนะครับ พรมหนังของเราจะเป็นหนังไมโครไฟเบอร์ พี ยู แท้นะครับ คุณลูกค้าด้านในจะเป็นซิลิโคน XPE สองชั้นพร้อมกับหนามกันลื่น ข้อดีของหนามกันลื่นครับ คุณลูกค้าเมื่อเราวางไปแล้วครับผม มันจะไม่เลื่อนมันจะไม่ขยับนะฮะ ส่วนตัวซิลิโคน XPE จะเป็นตัวที่ทำให้มันอยู่รูปอยู่ทรงได้นานครับ คุณลูกค้าทำให้เวลาเราปูแล้วไม่เสียรูปไม่เสียทรง ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่ติดตั้งกับทางร้านไปนะครับอ่าเรามาสังเกตด้านคนขับนิดนึงนะครับ คุณลูกค้าหลังจากที่ติดตั้งแล้วนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือตรงนี้ครับ ตรงเบรกกับคันเร่งนะฮะหลังจากติดตั้งแล้วโดยเฉพาะ Honda HRV EHEV คันนี้ ทุกรุ่นนี้นะครับ หลังจากติดตั้งแล้วอยากให้คุณลูกค้าลองกดคันเร่งครับ ตัวนี้สำคัญมากครับ กดคันเร่งนะครับ คุณลูกค้ากดดูว่ามันติดไหมกดแล้วปล่อยนะครับ กดแล้วปล่อยเลยครับว่าติดไหมนะครับ ถ้าติดต้องแก้ไขนะครับ คุณลูกค้าเพราะอันตรายมาก อันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของคุณลูกค้าอย่างมากนะครับ ถ้าติดแล้วนะครับ ต้องให้ช่างเขาแก้ไขทันทีนะครับ อย่าปล่อยไว้นะครับ คุณลูกค้าอันตรายครับ เพราะบางทีเราขับรถบางทีเราไม่ได้เหยียบคันเหยียบเบรกเลยนะฮะขับรถทางไกลๆระยะทางยาวๆเนี่ยนะครับ กดคันเร่งอย่างเดียวพอจะพอจะเหยียบเบรกอีกทีพอปล่อยเท้าจากคันเร่งครับ ตัวพรมมันมาติดกับคันเร่งนะฮะมันจะทำให้คันเร่งมันค้าง อันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของคุณลูกค้าอย่างสูงนะฮะอย่างมากนะครับ ฉะนั้นกราบเรียนคุณลูกค้านะครับ เวลาติดตั้งไปแล้วใส่ใจตรงด้านคนขับให้มากๆนะครับ อย่าลืมนะครับ พ่อค้าขอย้ำนะครับ Honda HRV EHEV รุ่นขายดี กำลังฮอตกำลังฮิตเลยตอนนี้นะครับ ก็อย่างที่กราบเรียนครับคุณลูกค้าจ่ายเงินแล้วไม่ต้องออกแรงเองครับ ให้ช่างเขาติดตั้งให้นะครับ เพราะว่าคนขายทุกคนเหมือนกันหมดครับ ติดตั้งยากไหมติดตั้งง่ายครับ เอาไปวางๆเพราะว่าถ้าบอกว่ายากเขาก็ขายไม่ได้ครับ พรมหนังสีดำเดินได้สีครีมครับใยดักฝุ่นลายกุชชี่สีครีมนะครับ คุณลูกค้าใยดักฝุ่นเรามีให้คุณลูกค้าสี่ชิ้นนะครับ ใยดักฝุ่นของเราจะเป็นใยไนล่อนครับลูกค้า นะครับ เน้นบริการเน้นงานติดตั้งมาหาผมครับชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ ห้าดี ตลาด เอ ซี สายไหมครับคุณลูกค้า ติดตั้งฟรีครับไม่มีค่าแรงครับคุณลูกค้าติดตั้งฟรีไม่มีค่าแรงนะครับผมกราบเรียนคุณลูกค้าเลยนะครับสวยไหมครับคุณลูกค้า ใยดักฝุ่นตัวนี้ประโยชน์คืออะไรลูกค้าหลายๆหลายหลายๆคลิปผมจะ พูดเสมอว่าเวลาเท้าเราเหยียบฝุ่นเหยียบทรายเหยียบดินเหยียบโคลนครับขึ้นไปเหยียบบนพรมนะเอาใยดักฝุ่นตัวนี้ไปเป็นตัว สุกกันคราบสกปรกคือเราเหยียบย่ำลงไปเนี่ยมันเลอะตรงใยดักฝุ่นคุณลูกค้าแกะเอาใยดักฝุ่นออกมาครับแกะเอาใยดักฝุ่นออกมาเอามาแปรงเอามาซักเอามาฉีดน้ำล้างครับส่วนตัวพรมหนังนะครับคุณลูกค้าก็แค่เอา เครื่องดูดฝุ่นดูดแล้วก็ผ้าชุบน้ำเช็ดจบไม่ต้องรื้อพรมหนัง คุณลูกค้าที่สั่งซื้อไปแล้วสังเกตไหมฮะถ้าไม่ได้ใยดักฝุ่น ทำความสะอาดยากไหมครับถ้ามีแต่พรมหนังอย่างเดียวทำความสะอาดยากไหมครับถ้ายากคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับถ้ายากคอมเมนต์ให้หน่อยเพราะว่า ลูกค้าที่มาสั่งซื้อกับทางร้านทุกคนจะต้องได้ใยดักฝุ่นไปครับ Honda HRV EHEV เดี๋ยวเรามาดูใยดักฝุ่นด้านหลังกัน นะครับ กราบเรียนคุณลูกค้าอย่างหนึ่งนะครับ ของเรานะครับคุณลูกค้าของเรานะ ติดตั้งเองนะ ไม่มีลูกน้องนะครับผมผมทำกับพี่ชายผมสองคนนะครับ ฉะนั้น งานติดตั้งผมจะใส่ใจเป็นพิเศษ ผมจะตั้งใจมาก เพราะว่างานของเราคืองานบริการ ถ้าเราบริการดีประทับใจ ลูกค้าประทับใจสิ่งที่ผมจะได้รับกลับมาก็คือว่าการที่ลูกค้าจะบอกต่อเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับทำให้งานของผมทำให้ร้านผมมีชื่อเสียงทำให้ลูกค้าตัดสินใจมาสั่งซื้อกับผม ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าติดตั้งไม่ดีทำแค่ผ่านๆไม่มีครับลูกค้านะไม่มีครับรับรองว่าผมทำรถทุกคัน ผมจะทำให้ดีทุกคัน ลองดูได้นะครับ ถ้าลูกค้าไม่เชื่อก็ลองมาพิสูจน์กันได้ครับผมว่าผมทำจริงอย่างที่ผมพูดไหมนะครับ Honda HRV EHEV ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ หน้าร้านอยู่ในตลาด เอ ซี Plaza สายไหมครับคุณลูกค้าหน้าร้านอยู่ในตลาด เอ ซี Plaza สายไหม สถานที่ใกล้เคียงก็รังสิต ลำลูกกาสะพานใหม่ดอนเมืองนะคะจะอยู่ละแวกนี้นะครับคุณลูกค้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อนะครับกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ